มีเวลาสัก2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่ยุ่งอะไรขอฉันคุยด้วย2-3 คำมีเรื่องค้างใจมากมายอยู่เป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆแค่ที่มันสำคัญจริงๆกรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาพอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่งหลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดให้ใครให้เธอผู้เดียวแค่ใจฉันเห็นว่าใจเธอยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยเธอคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ เธอคิดยังไงกับฉัน โอ้ ก็แล้วแต่เธอ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ย <laughs> เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
หายใจก่อนหายใจก่อน
เมื่อกี้ทำท่าอะไรนะ
ท่านี้ไม่เคยทำเลยครับตั้งแต่เกิดมาในชีวิตอยู่ดีๆมันก็ออกมาเองครับ
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีรพัฒน์ สิตวงศ์ชื่อเล่นแบงค์ครับผมอายุ 23 ปีครับ
แบงค์เด็กใต้เปล่านี่
ไม่ใต้หรอกครับผมฟังสำเนียงแล้วรู้เลยครับ
เอาทายดีกว่า
ครับผม
อุดรบ้านเดียวบ้านแถวบ้านผม
แบงค์ร้องอาชีพอะครับ
ไม่ครับ
แล้วชอบร้องแนวไหนครับ
ก็ป๊อปร็อกธรรมดาครับผมแล้วก็มีลูกทุ่งเพื่อชีวิตทุกแนวนะครับผมก็ชอบร้องครับยกเว้นสากลนะฮะ
อ๋อ โอ้
บอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
คือเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเกือบทุกแบบที่ตัวเองร้องได้ใส่ลงไปให้หมดเลยแบบขายของมันมากอ่ะ ฉันได้แบบนี้ฉันได้แบบนี้ฉันได้แบบนี้ออกตรงนี้ออกตรงนี้เจ๋งอะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ลูกคอคุณเจ๋งมากผมฟังแล้วแบบโอ้โหรู้สึกว่าใช่เลยทีดีเด้อลูกพี่กันเจ้ามาอยู่ทีมผมเนี่ยรับรองว่าเฮ้าเนี่ย ไปกันได้แน่นอนเลย
แต่เมื่อกี้ได้ยินมีสำเนียงแบบอยากแรปอ่ะอยากแรปอ่ะอยากแรปก็อยากสอนเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก แล้วก็สอนลูกทุ่งพี่นิดนึง featuring กัน
ลูกทุ่งแรปใช่ไหมครับ
ใช่
น่าคิดนะฮะ
ฮะ
ผมไม่เคยคิดที่จะมาถึงจุดนี้เลยครับผมแค่แบบความฝันผมคือมายืนบนเวที The Voice ก็พอแล้วนะก็คือความฝันนี่สูงสุดสำเร็จแล้ว
งั้นกลับเลยไหมพวกเราหันกลับ
ผมกำลังจะบอกว่า ความฝันผมไม่ได้มีความฝันเดียวครับ
เอาเลยครับเลือกเลยครับว่าจะอยู่กับโค้ชท่านไหนครับ
ใช่
วันผมรอดนตรีอยู่ครับ
อ๋อโอเคนะ
ผมขอเลือกเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ผมขอเลือกพี่สิงโตครับ
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
ดาว่าสองคนนี้เขาคุยกันรู้เรื่องค่ะ
โอ้ย คนบ้านเดียวกัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะฮะนี่เด้อผมกับแฟนขอรอบสู่ทีมสิงโตนำโชคนะครับเป็นกำลังใจให้ผมน้ำแน่นะครับ บ๊ายบาย